Request plate อาหารจานนี้เป็นอาหารตามคำขอนะคะ ในจานนี้ก็จะมีหอมใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็นี่มะกอกดอง ที่ส่งมาจากเยอรมัน อันนี้ไปได้ขนมปังงาดำมา พอจะแทนกันได้เนาะ <laughs> เป็นจานขอมาค่ะ ก็จะลองกินดูนะคะ เอามาโชว์เพื่อนๆ ลองกินดูแล้วล่ะค่ะว่าอร่อย เป็นจานที่สมบูรณ์ด้วยคุณภาพมากๆ เชิญเพื่อนๆมารับประทานด้วยกันนะคะ มาไปแซ่บด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Thank you for watching.